ช่วงนี้ได้ข่าวว่าเปิดเทอมกันแล้วใช่ไหมจ้าน้องๆหนูๆ ทำไมพูดแล้วต้องส่ายตามท่าด้วยครับเนี่ย ก็ขอให้โชคดีทุกคนนะครับสำหรับใครที่เปิดเทอมแล้วนะต้องตื่นแต่เช้าเดินทางไปโรงเรียนกลับไปเจอเพื่อนๆนะครับก็น่าจะสนุกกว่าตอนปิดเทอมใช่ไหมถ้าว่างเมื่อไหร่ก็แวะกลับมาดูคลิปกันละกันนะครับ ก็วันนี้นะครับเราว่ากันด้วย2เรื่องเรื่องแรกนะฮะก็คือเรื่องของตัวละครไรเดนที่ถูก buff ใน patch นี้นะครับรอบนี้ปรับขึ้นมาน่าใช้มากเลยครับนี่ cooldown เนี่ยจาก75วิลดเหลือ60วินะครับแล้วก็แมงมุมเนี่ยปกติจะออกมาแค่30วิแต่รอบนี้อยู่นานถึง60วิเลยนะครับ2เท่าแล้วก็เวลาแมงมุมกัดศัตรูเนี่ยเมื่อก่อนกัดแค่3วิแต่เดี๋ยวนี้กัดนานถึง5วิเลยนะครับก็น่าใช้ขึ้นกว่าเดิมมากๆเลยนะใครที่เป็นเมนตัวนี้นะครับบอกเลยห้ามพลาดสนุกแน่นอน วันนี้นะครับเดี๋ยวเราจะพาไลเดนเนี่ยไปทัวร์ใน 4v4 นะเป็นโหมดที่ผมไม่ได้เล่นนานมากในโหมดนี้นะครับปัจจุบันเนี่ยเขาบอกว่ามีมังกรเหล็กด้วยนะนี่มังกรเหล็กมาแล้วทั้งในโหมดทั่วไปและ 4v4 ในโหมด 4v4 เนี่ยมันจะมาในรูปแบบของ แอร์ดรอปมังกรนะครับอันนี้น่าสนใจไม่แพ้โหมดโดดร่มเลยแต่ว่าเราต้องเล่นในแรงนะฮะเดี๋ยวนี้จะไปทัวร์ให้ดู
Okay.
ไม่รู้ว่าใครเคยลงไปเล่นกันหรือยังนะครับเดี๋ยวไปชมกันเลยมังกรเหล็กกับ skill แมงมุมที่ถูก buff มาใหม่ไปเล่นร่วมกันเนี่ยเป็นไงบ้างพร้อมแล้วก็ไปชมกันเลยครับ
I don't destroy.
มาครับวันนี้น่าจะเป็นครั้งแรกที่ผมเข้ามาเล่น 4v4 ตั้งแต่มีอัปเดตใหม่นะครับวิธีเล่นเหมือนเดิมใช่ไหมก็คือเริ่มเกมมามีตังค์500ซื้อปืนก๊อกก่อน เฮ้ยมีไอเทมไซเบอร์ขายด้วยระเบิดน้ำแข็งกับรองเท้ามังกรแต่ว่ามันล็อกอยู่แสดงว่าต้องเล่นไปสักพักหนึ่งก่อนใช่ไหมถึงจะกดซื้อได้ เดี๋ยวไปดูกันว่าจริงไหมนะครับวันนี้เดี๋ยวผมซื้อให้หมดเลย เก็บตังค์ก่อนไงช่วงต้นเกมท้ายเกมนี่กวาดเรียบ มาเกมที่1ครับเปิดเกมกันด้วย skill ยิงใจสไปเดอร์แมนไปเลยไลเดนลูกพ่อ นี่ดูแมงมุมกัดฉลาม เรียบร้อย <laughs> เฮ้ย ทีละคนเด็ก ทีละคนคนละทีเด็กพ่อหนุ่ม เอ้า หมดตีเฉยอีหยังวะ แม่รู้สึกได้ถึงความเกรียนเลยนะ skill แมงมุมมาเล่นใน 4v4 นะครับคือยังไงก็ต้องมีคนวิ่งมาเหยียบอะผมว่า เกมที่2ครับเฮ้ยมีปืนอักด้วยนี่จัดมา 1,400 ปืนอักเวลายิงในนี้มันอัปเกรดเหมือนกันใช่ไหม เดี๋ยวดูพร้อมกันนะครับว่ามันจะอัพ auto เหมือนในโหมดโดดร่มหรือเปล่า ไปเพื่อน let's go ออกสตาร์ทเกมที่2นะครับเกมนี้ผมก็จะใช้ไลเดนเนี่ยเปิดเหมือนเดิมเดี๋ยวเราต้องหามุมที่ศัตรูวิ่งผ่านบ่อยๆนะครับ น่าจะเป็นแถวรั้วตรงนี้ ไปเลยสไปเดอร์แมน เฮ้ยละไข่เขาขึ้นหลังคาล่วงซะเอ้า เรียบร้อย โดนแมงมุมกัดดีดอกนี้
First blood.
ทางมันแคบยังไงเขาก็ต้องวิ่งมาเหยียบนะครับรอดยาก เสร็จไป2เหลืออีก2คน ข้างบนเหรอ
Double kill.
อ้าว เรียบร้อยหมดตี้ ทีมผมก็ตึงนะเนี่ยวิ่งใส่อย่างเดียวไม่พักเลย กำจัดมังกรแล้วต่อสู้เพื่อ แอร์ดรอปมังกร มาแล้วนะครับ แอร์ดรอป คือมันจะมารอบที่3ใช่ไหมอู้นี่ไงตัวบักเอฟไปเลยวัยรุ่นมันได้เวลาออกล่ามังกรแล้วคือเราต้องยิงมันใช่ไหมได้เลยจัดให้ ไปครับ ตัวนี้ขอนะอย่าแย่งพี่ไอ้น้อง เดี๋ยวขอเหนียวใกล้ๆ อ้าว ตายแล้วเหรอทำไมตายไวแท้ พอตายก็จะ drop เป็นกล่อง airdrop มานะครับอ้าวเพื่อนโอ้เพื่อนแย่งเก็บหมดเลยได้ระเบิดมาอันเดียว เอา ใครทำเพื่อนผมนี่เจอระเบิดน้ำแข็งหน่อย นี่เป็นไงเคลี้ยงลูกเดียวแต่เด้ง3ที ไป2น้อง
Double kill.
ขออนุญาตซ้ำแบบว่องไว เอาปืนมานี่เหลือตัวหนึ่งใช่ไหมปล่อยแมงมุมไปเช็ค นี่แมงมุมผมซิกแซกได้ด้วย โคตรเท่ต้องมีระบบเลี้ยว เฮ้ยมันอยู่นี่
Triple kill.
ฝันดีครับน้อง ก็ถือว่าแปลกดีนะครับมีมังกรมาให้ยิงใน 4v4 ด้วย เฮ้ย แล้วรอบนี้มีด้วยเหรออ๋อแสดงว่าหลังจากนี้คือจะมาทุกครั้งใช่ไหมครับ เฮ้ยและในร้านมีระเบิดน้ำแข็งมังกรขายแล้วนี่หว่าอ๋อก็คือมันปลดล็อกในรอบหลังๆส่วนรองเท้าเนี่ยยังเดี๋ยวเราต้องเล่นไปเรื่อยๆก่อน
Okay.
โอเคมาได้ดูกันอีกรอบนี่เห็นปีกแวบๆมังกรบินอยู่กลางแมป ขอนะเพื่อนๆตัวนี้เดี๋ยวผมจะยิงแบบเน้นๆเลยเข้าไปใกล้ๆก่อน ลาก่อย <laughs> ตายอย่างไว เฮ้ยเพื่อนขอของอย่าเพิ่งแย่ง เอาเพื่อนเก็บหมดเลยอะเลยไม่รู้ว่ามัน drop อะไรบ้าง ได้แต่ไอวอล ไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยเก็บรอบหน้าก็ได้แต่มันจะมีรอบหน้าหรือเปล่าตอนนี้มัน 3-0 แล้วอะ อ้าวเพื่อนใครยิง อยู่ข้างล่างตัวหนึ่งไอ้หลามหลังกล่อง ล้อมล้อมล้อม ฟื้นมาเพื่อน เฮ้ย ผู้สาวนี่เจอแมงมุมพี่หน่อยเรียบร้อย <laughs> หัวแตก เดินไม่ได้ดิ แม่แมงมุมด่านนี้เกรียนดีจริงๆวางตรงไหนก็มีคนเหยียบนะครับ
Double kill.
มาคนสุดท้าย อยู่ไหนหนอ อุ้ย ล้มเฉย
เยี่ยมเลย โคตร มุงเบอร์สี่โอ้โห แม่งโคตรกากมึงไม่ซุปกู ซุปกูก็ชนะแล้ว ไม่
<laughs> ด่ากันซะงั้น เบอร์3หัวร้อนใช่ไหมเบอร์4ไม่ชุบ
Double kill.
โอ้ดูจากทรงเบอร์สี่เลย มึงซุปกู
แล้วนี่เล่นอะไรเนี่ย
โอ้ยเนี่ยก็โอ้ยเนี่ยตายองซะ
<laughs> เบอร์4ไม่ชุบเพื่อนใช่ไหมเบอร์3หัวร้อนเปิดไมค์ด่า อุ้ยรอบนี้ซื้อรองเท้ามังกรได้แล้วนี่หว่าระเบิดน้ำแข็งก็ซื้อได้นะถ้าตังพอ แม่ช่วงนี้นอกจากอากาศจะร้อนแล้วหัวเพื่อนก็ยังร้อนด้วยนะครับ ไม่โดนชุบเปิดไมค์ด่าเฉยอ่ะรอบนี้เรา ซื้อรองเท้ามังกรมาเล่นละกันนี่เหมือนกับนายโดดร่มเลยไหนโดดดิ นี่พุ่งได้นิดนึง มามังกร รอบนี้ขอเหมาเต็มๆไอ้น้องไหนดูดิมีอะไร อะไรอะมังกรจิ๋ว อ๋อเก็บมาแล้วมันมาบินอยู่ข้างๆแบบนี้ได้ด้วยเหรอเฮ้ย ใจเย็นหลาม คนกำลังตื่นเต้นกับมังกรจิ๋ว ไม่ต้องเดิน <laughs> โดนแมงมุมกัดไปได้5 วิก็นานอยู่นะ คณะตัว อ๋อเวลายิงมันจะขึ้นว่าช้าลงเหรอเมื่อกี้
Double kill.
ใช่ไหม ผลของมังกรจิ๋วใช่ไหมครับ เนี่ยเดี๋ยวรอดูนะตอนยิงแล้วมันจะขึ้นบอกที่ตัวศัตรู
Triple kill.
เนี่ย เห็นป่ะ มันขึ้นว่าช้าลง คือมัน ทำให้ศัตรูติดหนืดเหรอครับ เฮ้ยเซอร์ไพรส์นะเนี่ยผมคิดว่าจะมีแค่ไอ้มังกรบินอยู่ข้างบนที่ไหนได้มีลูกมังกรอยู่ใน AirDrop ด้วยนะครับเฮ้ยอันนี้ถือว่าน่าสนใจมาก เป็นไงครับมีมังกรจริงๆด้วยนะใน 4v4 ไม่รู้ใช่ตัวเดียวกับไอ้ที่บินมาข้างเครื่องบินในโดดร่มหรือเปล่านะครับแต่ว่ายังสงสัยอยู่ว่าไอ้ลูกมังกรเนี่ยมันทำอะไรได้นะเดี๋ยวต้องไปดูกันอีกสักเกมหนึ่งกันละกันนะครับไปชมกันเลย 4v4 เกมที่2ครับ ในเดือนนี้นะครับยังมีผู้ชม 48.7% ที่ยังไม่ได้กดปุ่มติดตามนะครับเพราะฉะนั้นอย่าลืมกดกันด้วยนะฮะเพื่อที่คลิปจะได้เด้งขึ้นฟีดบ่อยๆและผมจะได้ถึง9ล้านซับไวๆด้วยนะครับ คือเราต้องเล่นไปก่อน2เกมแรกเหมือนเดิมใช่ไหมแล้วก็ AirDrop มันจะมาตั้งแต่เกมที่3นะครับถ้าผมเดาไม่ผิดนะ มาเพราะฉะนั้นลุยกันเพื่อนๆเบอร์3อย่าไปด่าทีมอีกนะเอ้ยไม่ใช่ดิอันนี้มันคนละทีม <laughs> มาปล่อยแมงมุมสแกนไปก่อนเลยมุมนี้คนชอบดัก อุ้ย ติดเฉย
First blood.
เฮ้ยมันใช้แบบนี้โอเคนะเนี่ย ใช้โซนพื้นที่ต้องสงสัย ลาก่อยพ่อหนุ่ม
Double kill.
อ้าวหมดตีเฉย มีกดหน้านิ่งใส่ด้วย
เยี่ยมเลย
เยี่ยมเลย
In the end, the geek wins.
ทีมผมก็ตึงเหมือนกันนะครับเนี่ยเฮ้ยสเต็ปแมงมุมผมว่าเล่นใน 4v4 สนุกกว่าโดดร่มนะครับเพราะว่าพื้นที่เนี่ยมันแคบไง
ขอของหน่อย
เราสงสัยตรงไหนว่า
ขอของหน่อย
มีคนอยู่เราก็ยิงแมงมุมไปก่อนวงแมงมุมมันกว้างนะครับใครเหยียบในวงปุ๊บเนี่ยแมงมุมกระโดดกัดขาเลย ล็อก5วิอ่ะยิงฟรีสบายๆนะฮะ
Okay.
มาเกมที่2เพื่อนเกมนี้ขอแบบเร่งด่วน เราจะรีบไปเจอมังกรเกมถัดไป ข้างหน้าตัวบันแอล ตามมาทางนี้โอ้ยขวาก็มี ตรงไหนว่า ผมยังไม่เห็นตัว ชั้น2หรือเปล่า ใช่จริงด้วย ตัวเดิมเลยดีกว่า เสื้อส้มเสียงอยู่บนเพื่อน
ขอไอซ์วอลหน่อย
เอา
First blood.
ตึงเหรอนี่ไง เจอแมงมุมกัดขาหน่อย <laughs> ไม่ต้องยิง
ขอบคุณนะ
จริงๆแมงมุมกัดก็ยังยิงได้นะครับแต่ว่าศัตรูอาจจะแบบเสียจังหวะนิดนึง โดนล็อกขาเดินไม่ออก ใครไอวอล
Double kill.
Thank you นะน้องสำหรับการอัปเกรดปืนอัค ใน 4v4 ยิงแล้วมันก็อัพเองเหมือนเดิมนะครับ ถือว่าดีเลยใช้ได้ตั้งแต่ต้นเกมยันจบเกม เอาละคนสุดท้าย อยู่ใส เอ้า
พบศัตรูแล้ว
เพื่อนเปิดก่อนได้ปูดซะงั้น
Triple kill.
มนุษย์ลิงเหรอเรา
เยี่ยมเลย
เยี่ยมเลย มา แอร์ดรอปมังกร โผล่มาแล้วนะครับแปลว่าค่อนข้างชัวร์นะก็คือเล่นไป2รอบแล้วรอบที่3เนี่ย
ขอของหน่อย
มังกรจะออกมานะฮะก็เตรียมตัวต้อนรับได้เลย
คุณนะ
ไปเพื่อน go to the มังกือ
ชูมือขึ้นแล้วหมุน
ตัวนี้ขอนะห้ามแย่งขอดูหน่อยว่ากล่องแรกมันตอบอะไร เรียบร้อยล่วง เอาแล้วเพื่อนไปถึงก่อนอีกแล้วโธ่อดเลย แอบหลังหอเหรอเจอแมงมุมพี่หน่อยน้อง นี่เราปล่อยแมงมุมเข้าไปกัดนะครับดูดิจะโดนเปล่า แมงมุมมันจะเลี้ยวซอกแซกตามหลืบได้ด้วยนะโคตรเจ๋งเฮ้ยเดี๋ยวเขาไปเหยียบเหรอ
พบศัตรูแล้ว
ทำไมไม่โดน หรือว่าเขายิงแมงมุมผมทิ้ง
First blood.
เยี่ยมเลย
ลาก่อย
ช่วยด้วย
อ๋อเขาอยู่ขอบนอก เลยไม่โดนวง
ขอบคุณนะ
ไม่เป็นไรเพื่อน ร่วมด้วยช่วยกันดึง เอ้า อนัญญา <laughs>
ขอบคุณนะ
เจ็บหนัก
Double kill. Double kill.
เรียบร้อย น้องอนัญญาเปิดก่อนได้ปูดเฉย
ขอบคุณนะ
มารอบตัดสิน รอบนี้พี่ขอนะน้องพี่จะไปเก็บลูกมังกรมาเลี้ยง
ของอยู่นี่
ฟื้นฟู EP ให้ทุกคนแล้ว
ขอของหน่อย
ฟื้นฟู EP ให้ทุกคนแล้วเพื่อนกดอะไรอะทำไม
ของอยู่นี่
EP มาเต็มหลอดเลย ไปน้องได้เวลาออกเดินทาง Go to the มังกือ จริงๆทุกคนไม่ต้องมานะไปทางอื่นเดี๋ยวพี่เคลียร์เองตัวนี้ นี่ครับให้ดูแบบเต็มตา มันจะบินแบบเตี้ยมากเลยนะเนี่ย พอโดนยิงแล้วก็จะวาร์ปเข้าประตูมิติหายไปนะแล้วก็ทิ้งกล่อง airdrop ไว้ มังกรจิ๋วมาอีกแล้ว อารมณ์เหมือนยิงแม่แล้วก็เก็บลูกมังกรมาเลี้ยงยังไงก็ไม่รู้อ่ะไหนขอดูคำอธิบายหน่อย เหล่ามังกรเด็กที่ตามคุณอยู่นั้นทุกๆ10วิจะลดอัตราการยิงของศัตรูที่คุณโจมตีอ๋อคือถ้าศัตรูติดหนืดจะยิงช้าลงใช่ไหมอย่างนั้นหรือเปล่า เดี๋ยวปล่อยแมงมุมดักไว้ก่อน เฮ้ย ดักขวาแต่มาซ้ายอะไรครับเนี่ย ยิงแมงมุมพี่เหรอไอ้น้อง
First blood.
ไม่รู้เรื่อง
รู้แล้ว
ไปหนึ่ง ไปสอง มันขึ้นช้าลงนะ แต่ว่าอันนี้คือตุยเลยยังไม่ทันช้า
รู้แล้ว
ก็จะมีผลตอนเราแบบใช้ช่วย support เพื่อนๆนะครับ เฮ้ย เดี๋ยว ไอตัวสุดท้าย มันมาดักตรงนี้ จะไม่ให้ชุบใช่ไหม ก็มาดิ
ขอของหน่อย
แหมไอวอลไม่มี แป๊บหนึ่งเพื่อน
ขอบคุณนะ
รีบชุบก่อน เดี๋ยวโดนด่า
ขอบคุณนะ
มันเข้าไปในรูทางขวาเนี่ย ไปเลยสไปเดอร์แมน ทำหน้าที่ เอ้า ไปไหนแล้ว ไม่อยู่ตรงนี้ ทางขวา เรียบร้อยนะจ๊ะ โดนแมงมุมกัดขาจนได้นะครับ เนี่ย skill มันมีประโยชน์มากนะ คือยิงโซนพื้นที่บริเวณนั้นได้เลย แล้วถ้าศัตรูเข้ามาเหยียบเนี่ย โดนกัดนิ่งๆ 5 วิเลยนะครับ เฮ้ย ถือว่าใช้ดีจัด ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับตัวละครไรเดนที่ถูก buff ขึ้นมาใหม่ ถือว่าใช้งานได้ดีกว่าเดิมนะฮะ แมงมุมเนี่ยอยู่ได้นานขึ้น กัดศัตรูก็นานขึ้น cooldown น้อยลงนะครับ ส่วนแอร์ดรอปมังกรที่ลงไป test เนี่ยถือว่าเซอร์ไพรส์นิดๆ ตอนแรกคิดว่ามีแค่มังกรบินมาส่งแอร์ดรอปที่ไหนได้มีลูกมังกรอยู่ข้างในด้วยนะครับ พอเราเก็บมาเลี้ยงเนี่ยก็จะทำให้ยิงศัตรูแล้วเขาจะติดหนืดยิงช้าลงด้วย อันนี้ถือว่าน่าสนใจนะ ลองแวะมาเล่นดูละกันใกล้จะหมดเวลาของอีเวนต์นี้แล้วนะครับ